ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ พี่ๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้หนูจะพามาดู HINO VICTOR 500 314 แรงม้านะคะ ปี 60 ค่ะ นี่นะคะ เป็นตัวรุ่นท็อปๆของเรานะคะ ที่ขายดีมากๆเลยค่ะพี่ นี่สวยๆเลย คันนี้นะคะหนูใส่สเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเขียนว่า Vector 500 ค่ะพี่ไฟของเขานะคะ ปรับได้ถึง 5 ระดับกันเลยทีเดียวค่ะนี่ คันนี้นะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 1,275 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างๆกันต่อค่ะไป คันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ เป็นตัว 10 น็อตเลยค่ะ พี่แข็งแรงแน่นอนค่ะน็อตแน่นๆทุกตัวค่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อค่ะไป นี่นะคะก็เป็นภายในของเขานะคะ ก็เดิมๆสวยๆเลยเนาะนี่ ตรงเพดานของเขานะคะ มีรอยเจิมนิดนึงค่ะ พี่สามารถลบออกได้เนาะหรือพี่จะไปเจิมวัดไหนต่อก็ได้นะคะนี่ก็จะเป็นตัวคอนโซลของเรานะคะพี่แอร์นะคะ เป็นเดนโซแท้จากโรงงานค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ เป็นเกียร์กระปุก9เกียร์เดินหน้านะคะทดพิเศษแบบ 8 แบบ Synchromesh ค่ะพี่ค่ะ นี่นะคะพวงมาลัยของเขายังสวยๆอยู่เลยค่ะพี่เขาก็ใส่ปลอกหุ้มมาอย่างดีเลยเนาะไม่มีขาดแน่นอนค่ะปลอกหนาขนาดนี้เนาะคันนี้นะคะมาอยู่ที่ 360,000 เท่านั้นค่ะ และยังแค่นั้นไม่พอนะคะเขามีถุงลมนิรภัยด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราเลยนะคะ คลัตช์ของเขานะคะ เป็นคลัตช์แห้งแผ่นเดียวค่ะ ควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกค่ะ ส่วนเบรกของเขานะคะ เป็นลมดันล้วน 2 วงจรอิสระค่ะพี่ และสุดท้ายนะคะเขามีระบบอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ ABS ค่ะ ป้องกันล้อล็อกค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราเลยเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันต่อเลยค่ะไป นี่ก็จะเป็นภายนอกของเขานะคะ ก็สวยแบบเดิมๆของเขาเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบ common rail ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ คันนี้ก็จะเป็นซองเขานะคะพี่ก็ตามใช้งานตามมาตรฐานเลยกับบังตรงนี้นะคะ ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะยางนี่ล่องลึกๆสวยๆเลยค่ะพี่ดูสิคะ แจ่มมากนี่นะคะ พี่ท้ายยังสวยๆอยู่เลยค่ะเหมาะกับการใช้งานเป็นลากจูงมากเลยค่ะ พี่ไม่ว่าจะหางพื้นเรียบหางก้างหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ สามารถลากได้ดีเลยค่ะพี่ ถังน้ำมันของเขานะคะบรรจุได้ถึง 390 ลิตรทีเดียวนะคะถังค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ค่ะพี่แข็งแรงมากด้วยค่ะคันนี้นะเอี่ยมๆเลยพี่ไม่เคยเฉี่ยวชนแน่นอนอุบัติเหตุไม่เคยเกิดนะคะคันนี้นะคะหนูเปิดอยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์ 081-373-9793 ได้เลยนะคะ เราลดล้างสต็อกทั้งร้านถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าพี่จองกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะพี่ KUM ซื้อขายครบจบในที่เดียว แล้วเจอกันนะคะ